สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้อุ๊ดไม่ได้ไลฟ์สดออกกำลังกายนะคะ แต่ก็ไปออกกำลังกายเองค่ะทุกคนนะคะ แล้ววันนี้ก็มีท่านะคะง่ายๆมาฝากทุกคนด้วยนะคะห้าท่านะคะ โดยที่ไม่ใช้อุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้น แล้วก็เป็นท่าที่อุ๊ดก็ออกเป็นประจำด้วยนะคะ มีทั้งนะคะช่วยลดพุงนะคะ เพิ่มสะโพกนะคะ แล้วก็ช่วยลดต้นขาโดยเฉพาะขานะคะ วันนี้ก็จะเน้นขาหน่อยเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็เป็นคนขาใหญ่เนาะขาเบียดค่ะ แล้วก็เซลลูไลท์ที่ต้นขานะคะ ก็เลยเอาท่ามาฝากทุกคนนะคะ ที่ช่วยเน้นเรื่องต้นขานะคะ ลองทำกันดูนะคะทำเริ่มต้นอาจจะทำยี่สิบครั้งสามเซตก่อนนะคะ แต่ถ้าเราไหวนะคะ เราก็เพิ่มจำนวนเซตได้นะคะ ยิ่งเพิ่มจำนวนนะคะ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ กระชับเร็วขึ้นค่ะทุกคนนะคะ ท่าก็ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใครอยากลดหุ่นลดไขมันนะคะ บอกเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ ไม่ยาก อูเป็นคุณแม่หลังคลอดก็สามารถที่จะกู้หุ่นพังหลังคลอดได้นะคะ แค่นะคะ แค่เรานะคะ เลี่ยงหวานมันทอดค่ะนะคะ เรื่องการกินเนาะสำคัญหน่อยนะคะ แล้วก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกายโดยการทานโปรตีนให้ถึงให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะ แค่นี้นะคะ ก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถลดหุ่นลดไขมันได้แล้วนะคะ ทำให้เราหุ่นฟิตกระชับและเฟิร์มมากยิ่งขึ้นนะคะ ลองทำกันดูนะคะทุกคน